เอาเกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้กลับลงทำการแข่งขันกันต่อครับในครึ่งเวลาแรกนี่โอ้โหทำอะไรกันไม่ได้ครับโอ้โหแล้วขึ้นมาสวยจังหวะนี้มอโต้ยิงโอ้โหนี่ครับ กิวเอาเป็นกิจครับจังหวะนี้ครับโอ้โหซัดด้วยขวาที่เพิ่งลงมานี่เปิดฉากมาไม่ถึงนาทีครับ โอ้โหดูครับ บอลกระดอนขึ้นมาแล้วกดด้วยขวาเต็มๆครับนี่ครับมีโอกาสแล้วทำได้เลยครับทางด้าน มอโต้ครับ เอาครับดูครับ ขึ้นนำแล้วครับมอโต้ครับตอนนี้โอ้โหในแดนหน้านี่เปลี่ยนยกชุดเลยครับเปลี่ยนเอาพี่ปุ๊ยาวลงมาแล้วก็กิจอีกคนหนึ่งครับเช่นเดียวกับเพชรครับ คนที่อยู่ในสนามก็ ตั้งแต่ครึ่งแรกก็น่าจะเป็นทางด้านก๊อฟกับกิวแค่2คนครับนอกนั้นนี่เปลี่ยนยกชุดครับ โอ้แล้วขึ้นนำทันทีครับ โอ้เป็นทางด้านมันหมู FC ครับตอนนี้ ในครึ่งแรกเนี่ยพวกเขามีโอกาสชัดเจนกว่าครับแต่ว่าทำประตูขึ้นนำไม่ได้สักทีครับ ผู้รักษาประตูนี่ก็เปลี่ยนคนด้วยครับทางด้านมอโต้ครับ เปลี่ยนเอาทางด้านนัดลงมาครับ ชิปขึ้นมาข้างหน้าไม่ผ่านครับดักกลับมาได้ครับมันหมู FC เปิดทะลุขึ้นหน้าสวยครับอ้าวมีพื้นที่ครับ จังหวะนี้แม่ดูครับเพชรตามลงมาช่วยเกมรับยกอีกทีนึงไม่ถึงครับยาวเตะทิ้งออกมาไม่มีใครครับอุ้มเก็บลงมาได้ครับ โอ้โหดูครับเล่นกันทั่วสนามครับมันหมู FC แล้วเปิดลูกนี้ไม่มีใครครับตรงนั้นครับ ตั้งเตะเล่นเร็วทันทีครับ ยาว ข้ามฟากมาทางขวาเพชร จังหวะโอ้โหจับบอลไม่ดีเองครับ เล่นเร็วทันทีครับจำ ไปเองครับแล้วให้ตรงกลางมาชะอำ โอ้โหดูครับไปไม่ได้ครับตรงนั้นครับมันหมูเปิดชันแลบแล้วโอ้ผู้ตัดสินน่าจะให้ฟาวล์หรือเปล่าครับจังหวะนี้ โอ้แล้วโดนใบเหลืองด้วยไปสไลด์จังหวะนี้ครับผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นครับ เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกครับของ มันหมู FC ครับทางด้านซ้ายครับ เปิดย้อนกลับมายิงลูกนี้มาโดนไม่ดีครับจังหวะสุดท้ายครับทางด้านมันหมู FC จังหวะไป เตะเนี่ยโดนไม่เต็มเท้าครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาโอ้เก็บลงสวยด้วยพี่ปุ๊แล้วจะไปต่อลูกนี้เจอตามติดเลยครับ เตะทิ้งออกไปได้ก่อนครับจังหวะสุดท้าย เป็นเตะมุมแล้วให้มากิดลูกนี้จะพลิกไม่ได้แล้วจะโตสวนกลับครับ เพชรยังไปเอาบอลกลับมาได้ครับกิดแปะจังหวะสุดท้ายจะให้กิวไม่ดีครับยังได้ทีหนึ่งแต่หลบเข้าในมากิว ยาวโอ้โหจะให้เพื่อนลูกนี้ห่างเยอะครับ
ไอ้ยาวเมียวอยู่ไหนวะยาว ไอ้ยาวเมียวอยู่ไหนวะไปหาเมียวก่อนเว้ย ไปนะ
เล่นเร็วขึ้นมาจังหวะนี้ก็ พลิกไม่ได้ครับโดนสกัดทิ้งออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มอีกทีครับทางด้านขวาครับ โมงเช็ดลูกนี้ตรงกลางมีครับพี่ปุ๊แล้วติดเครื่องแล้วตรงกลางครับไปทางขวาครับหลบเข้าในมาแล้วยิงยับเสาแรกลูกนี้โอ้โหไปเข้าด้านข้างตะข่ายครับจังหวะสุดท้าย ตั้งเตะเล่นเร็วทันทีครับ จามโอ้โหพลิกลูกนี้ขึ้นหน้าไม่ได้ครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้าเอาเก็บได้ครับตอนนี้โอ้โหนัดยังเตะทิ้งออกมาจังหวะสุดท้ายพี่ปูเกี่ยวไม่ได้ครับ พลิกล็อกเข้ามาแล้วฝาจังหวะโอ้เข้าช้าเกินไปครับกิว เป็นฟรีคิกของทางด้าน มันหมู FC ครับบริเวณวงกลมกลางสนามเลยครับกลางประตูครับ โอ้ต้องฟังนกหวีดก่อนครับ
หน้าดิหันหลังทำไม
เจลูกสูงครับ ล็อกไม่ผ่านแล้วดูว่าจังหวะนี้จะสวนกลับครับขึ้นมาเองครับกิวยิงโอ้โหมาผู้สองผู้ยังคุกเซฟครับจังหวะสุดท้ายจะสวนกลับมาเหมือนกันครับมันหมู FC ทางซ้ายครับให้ฉลับออกข้างยังได้เป็นลูกทุ่มอีกทีโอ้โหจังหวะเมื่อคู่นี้ไปเล่นบอลช้าไปหน่อยครับ โอ้แล้วพุ่งไกลมาสวยครับมาโมงไม่โดนซะอีกครับ โอ้โหดูครับ วันนี้ตัวผู้เล่นมาต้องบอกมีจำกัดกับทางด้านมันหมู FC ครับผิดกับทางด้านมอโต้ครับเปลี่ยนที่เปลี่ยนยกชุดแบบนี้ โอ้เรื่องพละกำลังนี่ดูครับอาจจะเป็นรองครับ โหม่งทิ้งออกมาได้ครับ อย่างได้เป็นลูกทุ่มทางด้านฝั่งซ้ายครับสำหรับมอโต้พอเล่นสั้นทันทีครับ ยิงโอ้โหแม่ครับจังหวะนี้วิถีบอลนี่ตรงกรอบด้วยครับผู้สาประตูกระโดด super save ได้ครับ โอ้ super save จริงๆครับจังหวะสุดท้ายครับ ไปมุมอีกทีครับตอนนั้นฝั่งซ้ายมอโต้ยังนำแค่1-0ครับเพราะฉะนั้นก็ยังไว้วางใจอะไรไม่ได้ครับ แม่จังหวะสุดท้ายยังเป็นลูกทุ่มของมอโต้ครับ เพชร พลิกลูกนี้ไปสวยครับตรงกลางแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ต่างเตะเล่นเร็วทันทีครับโอ้โหดูว่าแม่เพื่อนไม่เข้ามาเอาครับ ปุ๊ คิว แม่แล้วตู้ก็จังหวะนี้ยังไปเอาบอลอยู่ไม่ได้โอ้2-3 คนเอาบอลตะลุไม่ได้กิจจะให้เพื่อนไม่ผ่านครับ แล้วจะสวนกลับโอ้ทิ้งมาที่ว่างสวยเลยครับข้างหน้ามีอยู่2 คนเมื่อเนี่ยช้าเกินไปแล้วไปหาบอลไม่เจอครับโอ้จังหวะนี้
ก็ไปติดเขาอ่ะก๊อฟ
พี่ปุ๊แม่เตะทิ้งออกข้างครับอู จะมีการเปลี่ยนตัวด้านหน้าสนามครับ เอาแม็กลงมาตอนนี้มอโต้
เอาหัวก้อยเลยเว้ย
เตะทิ้งออกมาเก็บได้ครับแม็ก กอล์ฟเบิ้ลอีกทีไม่ผ่านดักกลับมาได้ครับ เพชร ย้อนกลับมาโอ้โหเปิดสวยด้วยครับปุ๊กกระโดดข้ามตัวมาได้แล้วเข้าขวาลูกนี้ไหลก็ไม่ยิงครับกิจ แม็ก โอ้โหไม่ยิงจังหวะแรกครับตู้ไว้ตอนนี้ยิงหักข้อไม่ผ่านเอาแล้วจะสวนกลับอีกทีครับ มันหมูให้ทางขวามาตอนสุดท้าย แม่ดูครับไม่มีตัววิ่งขึ้นไปข้างหน้าครับ บอลสุดท้ายแม่ใหญ่กว่าครับกิจพลิกโอ้ปั๊มที่บอลแล้วอูมมาเองครับทางขวาขึ้นลูกนี้บอลสุดท้ายนี่ฉลับออกข้างครับ
คิดไม่ทัน คิดไม่ทันเนี่ย
เป็นลูกทุ่มทางด้านฝั่งขวาครับตูมยันขึ้นมาเอ้าแล้วโอ้เรียบร้อยครับนี่จังหวะนี้ไปต้องบอกว่ากองหลังกับผู้รักษาประตูนี่ไปยืนชนกันเองครับ โอ้โหนี่มาจากลูกทุ่มครับดูครับประตูตีเสมอของมันหมูเอฟซีครับ
ไม่มีแรงอย่างเดียวต้องสมองก็มีด้วยนะ
โอ้โหดูครับจังหวะนี้เหมือนไม่มีอะไรครับบอลทุ่มทางฝั่งขวาครับของมันหมูเอฟซี โอ้แล้วดูครับเสาแรกครับตรงนั้นเนี่ยมุมแทบไม่มีครับโอ้ออกมาชนกันเองครับผู้สับตัวกองหลังครับของมอโต้ครับ จังหวะนี้ไม่ให้เสียงกันด้วยครับแล้วก็ต้องบอกว่ามุมมันมีอยู่แค่เท่าลูกบอลครับ โอ้เข้าไปเฉยเลยครับตีเสมอเป็น1-1แล้วครับ แม็ก เข้าขวาลูกนี้โดนสากีดนิดหนึ่งครับผู้ตัดสินให้ฟาวทันทีครับจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับของมอโต้ครับ คนที่สองนี่จะลงมาโอ้ถอดกิจออกเลยครับ โอ้จะมีอาการบาดเจ็บครับกิจครับเอาแล้ว แม็กยิงยัดมาไม่ผ่านกำแพงครับ เพชรมงคืนครับกอล์ฟมงแล้วจังหวะสุดท้ายไม่ดีครับจังหวะนี้ปั๊มกันอยู่ยาวสกัดทิ้งอูมถึงก่อนครับ แล้วยิงไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ตัดบอลได้ตัดสินใจยิงเองเลยครับอูม ตั้งเตะเล่นสั้นทันทีครับแม็ก ให้พี่ปูโอ้โหจับไม่ดีครับแล้วปั๊มบอลกันจังหวะสุดท้าย เตะทิ้งก่อนครับมันหมูเอฟซี ลึกมาถึงผู้สับตูครับเล่นสั้นทันทีครับก๊อฟ ให้มาที่ผู้สับตูดูครับตอนแรกจะให้เพชรนี่เพชรปลดกาอย่าให้มาครับโอ้เพื่อนโดนดักอยู่ครับ เล่นสั้นทันทีครับปู โอ้ดูครับไม่มีใครเข้ามาเอาบอลครับ โอ้เกี่ยวลงสวยมากครับตอนนี้ ไปเองหรือเปล่าหลบมาสองคนให้ตรงกลางมาแล้วปั๊มกันตรงกลางเอาถึงครับยิงโอ้ติดเซฟครับโอ้จังหวะนี้ครับโอ้แล้วก๊อฟที่ปลอดภัยไว้ก่อนครับแต่ทิ้งออกหลังครับยอมเสียลูกเตะมุมครับโอ้โหเมื่อสักครู่นี้ super save ครับนัดครับ จังหวะตัวนี่ไปคนละทางแล้วแต่ขายังอยู่ครับ เปิดยัดมาเสาแรกไขว้แล้วแต่เตะไม่โดนจังหวะสอง ยิงสวนกันมาเอ้าบอลสุดท้ายเรามอโต้จะสวนกลับครับยาว ให้ทะลุช่องมาพี่ปูพลิกเข้าขวา ล็อกเข้าซ้ายทีแล้วมา เรียกฟาวได้ครับโอ้ล็อกเข้าขวาแล้วล็อกเข้าซ้ายทีแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ โอ้โห แม่เอา น้องหมีลงมานี่โอ้โหต้องบอกว่าเนี่ยตัวผู้เล่นมีจำกัดจริงๆครับวันนี้ครับโอ้โห
อย่าไปแซวเขา เปล่า
ยิงยัดมาไม่ผ่านกำแพงครับ แม็ก จะโดดออกมาทางซ้ายพี่ปุ๊ก โอ้ ปาดเข้าในมาสวยโป้ยิง ติดบล็อกจังหวะสองโอ้ดูครับบอลเหมือนจะชันแหลบกับแม็กวิ่งหน้าตั้งไปเอาบอลมาให้ลูกนี้ยาวเล่นสั้นๆออกมาทางขวาเพชรไปเองหรือเปล่าทางขวาให้แม็กมาทางขวาครับดู เล่นกันทางขวาสองสามคนนี่ไม่ได้ครับเอ้าแล้วดูจังหวะนี้เจอกับยาว จังหวะสุดท้ายบัง ออกหลังไปรูปร่างห่างกันเยอะแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับ โอ้จะถอดเซนเตอร์ฮาล์ฟออกครับตอนนี้เอาชายกลับลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนครับก๊อฟ ชายพลิกเอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเพชรเอาแล้วจังหวะซ้าย ไม่ตรงกรอบครับ <laughs> ลูกแบบนี้บางทีโอ้ ตรงกรอบขึ้นมาเป็นเรื่องเหมือนกันครับผู้สาตูมองบอลกลางอากาศนานๆเนี่ยอาจจะเขวได้ครับ เล่นเร็วทันทีครับพี่ปุ๊ว่างครับทางซ้ายครับครับ ตีเข้าหาแล้วโอ้โหเจอสองครับตอนนี้ไม่ผ่านอูมครับ สกัดทิ้งออกไปเป็นบอลทุ่มเราเล่นเร็วทันทีครับเอาแม็ก ตรงกลางครับแม็กเข้าซ้ายไปต่อหรือเปล่าโดนลุม 2-3 คนแม็กโอ้โห พัวพันอยู่3ยังเอาบอลกลับมาไม่ได้ครับ จังหวะสุดท้ายโอ้โห ทำบอลหลุดออกข้างไปเองเสียไปลูกทุ่มให้กับ
ต่ำไม่ต้องแทงสูง
มันหมูเอฟซีครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งนึงครับกินแดงขึ้นมาครับ โอ้ลองข้ามมาจังหวะนี้ ยาวเตะไม่ดีครับจังหวะสองกระโดดข้ามฟากมาทางซ้ายมีครับทางด้านมันหมูเอฟซีครับ เปลี่ยนแกนมาสวยครับทางขวาอุ้ม ตัดเข้าในมาแล้วให้ครับชามเบิ้ลโอ้โหเพื่อนไม่อยู่ตรงนั้นครับว่าจังหวะนี้ไปตัดเข้าในครับ เอาเราเสียบอลจังหวะนี้ เปลี่ยนแกนมาทางซ้ายถึงครับ ขยับลบให้มาชามแตง น้องหมี แหมจังหวะนี้โอ้โหดูครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ แหม จะทุ่มไกลหรือเปล่าครับครับก่อนหน้านี้ก็ได้จากลูกทุ่มครับดูครับ ตูมยัดกลับมา ชาม แหมยังถึงก่อนครับทางซ้ายทันหรือเปล่า โอ้โหเปิดมาแล้วเอ้าบอลออกหลังไปก่อนแล้วครับ จะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามครับของมอโต้ครับ จะเอายางออกแล้วส่งบอลลงมาครับ
แม้ยืนต่ำสูงหน่อย จังหวะรู้อารมณ์เข้ากลางรับบอลด้วย
ให้มาจังหวะนี้เก็บบอลลงไม่ได้ครับโอ้โหแล้วอูมเบิ้ลมาจังหวะสุดท้ายไม่ดีครับตรงกลางดักกลับมาได้ครับแม็กบอล ล็อกเข้าขวามาเปลี่ยนแกนไปทางขวาสุดครับเพชร โอ้ยแล้วจ่ายบอลไม่ดีเองครับ โอ้นี่ต้องบอกว่าทางด้านมันหมู FC เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนแค่คนเดียวเท่านั้นครับม้ออโต้นี่เปลี่ยนไปเกือบจะยกทีมแล้ว โอ้นี่ถ้าเกิดว่าโอ้แล้วทิ้งมาที่บ้านจังหวะสุดท้ายหรือเกินไปครับ จะเปลี่ยนอีกคนหนึ่งครับโอ้โหเอาตัวลุกลงมาครับ แล้วจะเอาลูกหมีออกแล้วครับครับ ลงมาเพื่อให้รุ่นพี่ได้พักครับต้องบอกอย่างนั้นครับ แล้วเช่นเดียวกับมอโต้ตอนนี้เอาเพชรออกโหถอดตัวรับออกส่งตัวลุกลงแล้วครับ นี่ชัดเจนครับเจตนาครับต้องการ3 คะแนนครับ พี่ปุ๊ โยกเข้าในมาแล้วตูก็ไปทางตันครับพี่ปุ๊แล้วจิ้มที่บอลครับตัวนี้จับแม่จังหวะสุดท้ายตูครับบอลยังไปแก้ได้ครับกลับมาแล้วเบิ้ลเร็วจังหวะสุดท้าย โบคืนมาพี่ปุ๊จับแรกไม่ดีแล้วแม่บางสวยครับ ลูกทุ่มอยู่ด้านฝั่งซ้ายครับ เอาจะเอาแต่งเข้าขวาไหลมาแล้วจังหวะนี้เปิดไป2-2รับแล้วโอ้โหนัดแม่จังหวะสุดท้าย โอ้โหเกือบไม่ได้ครับเอาลงให้ไม่ดีครับเบิ้ลอีกทีนึงชัยแม่ยังปล่อยถึงนัดครับแล้วเล่นเร็วทันทีครับแม็กขึ้นทางซ้ายครับ แม็กให้มาว่างพี่ปู จ่ายลูกนี้โป้ชิปโอ้โหโดนคานจังหวะสุดท้ายสี่ครับรับจากเท้าเลยครับโอ้โหถ้าเข้านี่เหนือชั้นเลยครับ ฝังอยู่จังหวะท้ายไปทางขวาแล้วง่ายเกินไปครับจังหวะนี้ครับ เป็นแค่ลูกทุ่มครับง่ายเกินไปครับ ทุ่มเล่นสั้นทันทีครับ โอ้โหดูถ้ามันหนู FC นี่มีตัวเปลี่ยนเยอะกว่านี้ที่ต้องบอกว่าพละกำลังไม่ได้เป็นรองเลยครับ คิวไปสุดเส้นต่อโซนให้เพื่อนสวยครับจังหวะนี้แม่มีซ้อนครับเตะชันแหลบออกข้างนี้ครับแม่ ทุ่มไกลมาสวยครับแล้วเช็ดมาต่อจังหวะนี้ชัยคือผู้สาตูใช้มือไม่ได้ด้วยครับ เราให้บอลไม่ดีครับจังหวะสุดท้าย เอาแล้วจะสวนกลับครับ ให้ตรงกลางมาชามพลิกเข้าในมา3 คนจับแล้วลูกนี้ จับอีกทีหนึ่งยิงโอ้ แม็กครับ เอาแล้วครับมีเสียงนกหวีดครับ เอาแล้วครับมีเสียงนกหวีดครับ ถ้าฟาวล์จุดโทษทันทีครับ โอ้โหไม่ฟาวครับ แต่ผู้ตัดสินเดินมาเตือนครับถ้าเกิดใช้มือแบบนี้ น่าจะเป็นจุดโทษครับ
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ไปมุมทางฝั่งขวาครับ โอ้เตะไม่ดี เป็นตั้งเตะครับจะสวนกลับครับทางด้านมอโต้เป็นฝ่ายรับบ้างครับ มันหมูเอฟซีครับ ทิ้งยาวมาตรงนี้โบเช็ดโอ้โหแม่เช็ดไปตรงกรอบโอ้จังหวะทางด้านมันหมูเอฟซีเมื่อสักครู่นี้น่าจะได้ประตูขึ้นนำจริงๆครับ โอ้ตัดบอลสวยมากครับ โอ้เตะชันแลบจังหวะสองเปิ้ลอีกที่เอาตรงกลางมีด้วยครับชามเก็บได้แล้วพลิกลูกนี้สวยครับตีต่อมาชามพักอกแล้วติดโอ้ใจร้อนไปหน่อยครับ โมงลูกนี้แล้ว ตัวโอ้โหอากาศจังหวะบอลดีมากครับ มาเองอีกแล้วทางซ้ายครับ ให้มาโอ้โหแล้วพลิกยิงลูกนี้ปัดทิ้งผู้ต่อสู้เตะทิ้งอีกทีหนึ่งข้างหน้าไม่มีใครครับโอ้โห
ตำแหน่งมึงอะ ไรบอลอะไรบอล
หมดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับโอ้ช่วงเวลาบีบหัวใจครับตอนนี้ครับ
ไอ้แม็ก
โอ้สกอร์แบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
บอลลอยแล้วพี่บอลลอยแล้วบอลตำแหน่งมึงอะเฮ้ย กูเติร์นฟูโก้ขึ้นมากลางเลยพี่
เล่นเร็วทันทีครับแม็กล็อกหลบมาแล้วไม่ออกครับตอนนี้มาทางซ้ายครับแม็กที่เข้าหาแล้วแย่ที่บอลครับเปิดชันแลบแล้วโอ้ฟาวครับแม็กไปเหมือนไปยกขาขึ้นมาครับ แล้วมาดูครับฟรีคิกจากแดนตัวเองครับ ตูม ชิปเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วแม่ผู้ต่อสู้รับเข้าซองครับจังหวะนี้เราเล่นเร็วทันทีครับ โมเอ้ากิวได้ครับทางขวายิงลูกนี้แม่ยังติดบล็อก ปูโยกออกมาทางขวาแล้วจังหวะจะไถไปสองคนเปิดหักข้อมากิวพลิกแล้วให้ตรงกลางไม่มีใครเตะทิ้งออกมาก่อนครับโอ้โหหายใจหายคออีกเครื่องหนึ่งครับ ใช่เปลี่ยนการแล้วเราก็โอ้ไม่ทันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับเชิญเลยครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับทางมอโต้แล้วก็มันหมูเอฟซีครับโอ้โหวันนี้ ต้องบอกว่าทางด้านมันหมูเอฟซีเนี่ยโอ้โหเล่นด้วย ต้องบอกว่ากัดฟันเล่นจนหยดสุดท้ายครับนี่ไม่มีตัวเปลี่ยนครับมีแค่คนเดียวก็เปลี่ยนก็ทดแทนกันไม่ได้ครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งมันหมูเอฟซีแล้วก็มอโต้โอ้โหจบลงไปสู้กันสมศักดิ์ศรีมากครับคู่นี้ต้องบอกอย่างนั้นครับแลกกันดูเดือดครับในสนามแต่ว่าหลังจบเกมก็ยังไงก็ให้